นะครับหมายแรกมาดูกันนะ ปล่อยมือดูนะรอบนี้ นี่ฮะ
รอบนี้ นี่ฮะ
ลองดู ที่เบอร์8นะครับ ดีแล้ว เอาสายเก่ามาก่อน โอเค
ครับก็สวัสดีนะทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็จะมารีวิวนะครับเป็นเจ้ารอก ตัวท็อปของ Daiwa นะครับตัวใหม่ล่าสุดของปี 2023 เลยนะ ก็ดูจากต้นคลิปนะก็จะรู้นะครับว่าเจ้าตัวนี้คือ Steez A2 TW นะครับ ก็เป็นกล่องคร่าวๆนะครับก็ตัวนี้เป็นรอกหิ้วนะครับนะคือรอกที่ รับมาจากญี่ปุ่นนะครับไม่ได้มีขายในไทยนะ ก็เริ่มขายตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับ ก็เพิ่ง ได้มานะตัวนี้เป็นเบอร์ 1000L นะหมุนซ้าย นะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดนะฮะข้างกล่อง นะฮะก็จะมารีวิวให้ดูนะครับว่ามันแตกต่างจากรุ่นก่อนอย่างไรนะครับตั้งแต่ปี 2016 นะฮะรูปทรงนี้ก็ได้ออกมานะครับตัวนี้ที่สั่งมาเป็นรอก 6.3 นะครับ น้ำหนัก 190 กรัม นะฮะ แล้วก็ รับน้ำหนักถึง 6 กิโลเลยนะครับแขนหมุนเนี่ยหมุน 1 รอบได้67 เซนนะครับแล้วก็ลูกปืน 10 บวก 1เป็น CRBB นะครับมีระบบ Max Seal นะครับ TWS T-Wing System นั่นเองแล้วก็ระบบ Spoon Max Z Boost นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวมาเปิดรีวิวให้ชมกันเลยนะครับ นี่เปิดให้ดูเลยนะฮะเพิ่งส่งมาวันนี้เลยนะครับก็มีไดแกรมเนาะข้างในรอบ ก็ ประมาณนี้นะเสียดายนะที่เขา ไม่แถมน้ำมันมาให้นะลองสอบถามมาหน้าหลายท่านอันนี้ก็เป็นไดอะแกรมนะ น่า รอกราคานี้นะน่าจะมีน้ำมันมาให้ นะ ก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนะอันนี้ก็เป็นรอกของญี่ปุ่นนะครับ อ่านไม่ออกหรอกก็ <laughs> เก็บไว้ดูเล่นนะครับ มาดูเจ้า ตัวพระเอกของเรานะครับ ก็อยู่ในถุงมาอย่างดีเลยรอบนี้เนี่ยมีรอกใส่ถุงมาให้นะครับนะเหมือนตัวเก่าจะไม่มีนะครับอันนี้เป็นตัวล่าสุดเลยนะครับ Steez A2 นะหรือ Steez ปี 2023 เดี๋ยวมาดูความแตกต่างของมันกันนะฮะ รูปลักษณ์ก็สวยงามตามท้องเรื่องเลย ผมค่อนข้างชอบรูปแบบใหม่นะค่อนข้างชอบสีนี้อยู่แล้วนะ ก็ถือว่าโดนใจเลยนะครับ รูปลักษณ์คือ body เนี่ยเป็นโฉมเดิม นะปรับเปลี่ยน ใส่เทคโนโลยีนะครับ Hyper Drive Design เข้ามานะครับซึ่งตัวก่อนเนี่ยไม่มีนะฮะ ตัวปี 2016 นะครับ มาเนี่ยไม่มีเลย นะครับเพิ่งมาใส่เจ้าตัวนี้นะปี 2023 นี้ นะเดี๋ยวลองมาเช็คระบบดูนะครับนะได้มาก็ลองดูนะว่ามันปกติหรือเปล่านะครับ ก็เช็คเรื่องการหมุนนะฮะ ของรอกดู นะครับ เช็คระบบเสียงนะครับแป้นกดต่างๆนะอันนี้ก็เป็นระบบพื้นฐานนะการทำการเช็ครอกนะครับได้มาก็ลองดู นะครับ สวยเลยนะค่อนข้างชื่นชอบนะครับ อันดับแรกที่มองเห็นนะเปลี่ยนจากเดิมนี่คือเรื่องของสีนะครับจากเดิมเนี่ยออกจาก เทานะครับ แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยมันออกเทาเข้มนิดนึง ออกไปโทนน้ำเงินนะครับโทนครามนะผมก็ค่อนข้างชอบเลยนะครับ สีมันค่อนข้างโดดเด่นเลย นะฮะส่วนรูปลักษณ์เนี่ยก็แบบเดิมนะโฉมเดิมอยู่แล้วนะครับ โอ้เสียงลั่นๆเลยอันนี้เป็นเสียงปลาลากเพิ่มมาให้นะก็ ปลากินก็จะมีเสียงนี้นะฮะ วัสดุของ Star Deck เนี่ยที่เราสังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งคือเปลี่ยนไปแน่นอนนะครับจากเดิมเนี่ยเป็นของไซออนนะฮะนะมันจะเบา นะ รอบนี้เป็นอลูมิเนียมนะแล้วแขนเนี่ยก็คล้ายๆกับเจ้า Stick Limited เลยนะ สวยงามเนาะส่วน knob เนี่ยเปลี่ยนให้เล็กลงนะครับตัวเก่าเนี่ยจะเป็น knob ใหญ่แต่ผมคิดว่าตัวเก่าเนี่ยจับถนัดมือกว่าเนาะมันใหญ่นะครับ ก็จะกระชับมือมากกว่านะแต่ว่าแบบนี้มันเท่กว่ามันโฉบเฉี่ยวกว่านั่นเองปรับให้เข้ากับตัวรอกนะ เดี๋ยวลองมาเช็คระบบแม่เหล็กนะอันนี้ก็ให้มาทั้งหมด20ระดับเนาะ แต่เราก็ตีไม่กี่ระดับหรอกนะ <laughs> ก็ประมาณ7 8 9 10อยู่ที่ตรงนี้ เนาะ ปรับคอ spool ก็โอเคปกติดีนะฮะ ลองเช็คดู นะครับ ก็เป็นรอกที่ น้ำหนักนี่190 กรัมเนาะ เจ้าตัวนี้นะครับจะใส่ระบบ Hyper Drive Digi Gear นะครับนะเฟืองเนี่ยตัวนี้มันจะกระชับขึ้นนะเวลาหมุนมันจะ smooth ขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมาระบบ Hyper Touch Cut นะครับก็คือแป้นกด free spool ตัวนี้มันจะกดแล้วรู้สึกว่ามัน มั่นคงหนักแน่นขึ้นนะดีกว่า ได้ว่าตัวเก่าๆนะครับนี่ก็เป็นเทคโนโลยีที่ผมรู้สึกว่าโอเคนะกดแล้วดัง กดแล้วดูหนักแน่นขึ้นนะฮะ ต่อมานะครับเป็นระบบHyper Double Support นะครับนะคือเพิ่มลูกปืนมา2ตัวนะครับจากตัวเก่าเนี่ยมี8นะอันนี้เพิ่มเป็น10ก็คือลูกปืนประคองพรีเมียมนั่นเองนะเวลาหมุนเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มความลื่นนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ Hyper Arm Housing นะฮะก็คือ วัสดุของตัวรอกเนี่ยก็เป็นอลูมิเนียมเนาะมันจะเป็นชิ้นเดียวนะครับปั๊มขึ้นมาชิ้นเดียวเลย นะครับก็ เป็นระบบที่เพิ่มเข้ามานะ ก็เป็นการพัฒนานะครับของเจ้ารอก Steez A2 เพิ่มมาจากตัวแรกนั่นเอง เนาะ ก็ประมาณนี้นะจุดที่แตกต่างจากรุ่นแรกนะครับ ค่อนข้างสวยงามเนาะ ถูกใจผมเลย นะครับอันนี้ก็ลองดูนะเป็นตัว เปิดปุ่มแม่เหล็กเนาะค่อนข้างที่จะโฉบเฉี่ยว ลองเปิดดูนะ เช็คระบบ โอ้แน่นเลยนะ เดี๋ยวค่อยๆขยับนะก็ไม่กล้าเปิดแรงนะเป็นการเปิดครั้งแรกเลยนะฮะ โอเคหลุดละ ประมาณนี้ เนาะ เดี๋ยวมาดูเจ้าตัว spool กันนะครับ spool ตัวนี้ก็มีความแตกต่างนะครับนะ ตัวนี้เป็นฝั่งแม่เหล็กนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับแม่เหล็กที่ทำให้การทำระยะของการตีเนี่ยดีขึ้นนั่นเอง นะครับ ก็โมเดลนี้ผมคิดว่าหากินได้อีกหลายรุ่นเลยนะครับสำหรับเจ้าโมเดล Steez รุ่นนี้นะ ตัวปรับ ฝาล็อกค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แล้วก็ตัวเด็ดเลยนะที่ตัวนี้นะครับระบบ Z Boost นะครับ วัสดุเป็น G1 ดูราลูมินนะแต่เป็น เปลี่ยนจากตัวเก่านะครับตัวเก่านี่จะเป็นระบบ Max Z Force นะครับเจ้าตัวนี้จะต่างจากตัวเก่าคือมันจะตีทำระยะได้ดีขึ้นนะฮะในเหยื่อที่มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ไม่ค่อยแตกต่างมากสักเท่าไหร่นะผมคิดว่า นะก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้า DAIWA STEEZ A2 หรือ Steez A2 นะครับ ก็เป็นรอกที่ ถึกทนเนาะเหมาะสำหรับเหยื่อกลางกลางไปจนถึงเหยื่อที่มีน้ำหนักนะครับ ผมก็จะเอามาตกปลาช่อนนี่แหละนะ เหยื่อหนักบ้างเบาบ้างนะ ก็เบาในที่นี้ก็ไม่ใช่ว่าเบาที่ต่ำกว่า5 กรัมนะก็5 กรัมขึ้นไปนี่แหละนะครับ แต่ค่อนข้างชื่นชอบเสียงตัวนี้เลย นะ ดังเล้าถูกใจแต่จริงๆแล้วเวลาตกจริงนี้เราก็ปิดเบรกอัดแหละ <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับเรื่องของเสียงเจ้าตัวนี้ นะครับ โฉบเฉี่ยวนะผมคิดว่ามันค่อนข้างสวยกว่าตัวเก่าเลย นะแต่หน้าตาเหมือนกันแหละนะครับปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับเรื่องของระบบดีไซน์ต่างๆนะครับ ก็ใครสนใจก็ลองหาซื้อดูได้นะเดี๋ยวไปรีวิวการตีให้ดูครับว่าเป็นอย่างไร
อ่ะเดี๋ยวมาทำระยะกันดูครับนานาเป็นการทดสอบครั้งแรกของผมเลยกับเจ้า Steez A2 ตัวนี้นะครับกบตัวนี้เนี่ยเป็นกบจาก Fishing Easy นะครับ น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 7-8 กรัมนะเดี๋ยวมาดูกัน นะครับ สายเนี่ยใส่ไม่เยอะนะครับนานาเป็นสายเก่านะผมลองมาเทสดู นะครับใส่ไปครึ่ง spool แล้วนะครับ PE 3นะลองดูนะครับ ก็ ตีง่ายนะครับ ไม้แรกก็ยังบอกความรู้สึกอะไรไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวลองอีกสักไม้นะ ผมปรับลงเป็นเบอร์10นะมาครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ปรับค่าไปครึ่งหนึ่งส่วนคอน spool ก็แค่ให้แบบ โอ้นี่แน่นไปเนาะลืมปรับ ตรงคอน spool นี้เราปรับให้มันแบบ ขยับได้นิดเดียวพอแล้ว ไม่ต้องเยอะมากนะฮะ อ่ะกึกกักกึกกักพอนะครับ ต้องบอกว่าตีง่ายนะกับเหยื่อ8 กรัมนะครับ เจ้าตัวนี้ออกแบบมาสำหรับเหยื่อกลางๆนะไปถึงน้ำหนักที่หนักนะครับ ใช้คำว่าตีง่ายนะครับ ลองสักไม้หนึ่ง ถือว่าโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเหยื่อเป็นเหยื่อที่มีน้ำหนักดูบ้างนะฮะ ตัวนี้เป็นกบสายนะครับ น้ำหนักก็จะมาอยู่ที่ประมาณ11 ถึง 12 กรัมนะ ลองดูครับ โอ้ตีง่ายเลยนะครับ ต้องบอกว่าตีง่าย นะฮะ อันนี้คือแบบไม่ต้องเค้นหนักมากเลยนะครับนะ สบายๆเลยนะ การคุมฟู่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่ผมเป็นการตีครั้งแรกเลยนะ ถือว่า โอเคเลย เดี๋ยวผมลองปล่อยมือดูนะรอบนี้ นี่ฮะ ปล่อยมือเลยนะโอ้ แม่เหล็กคุมค่อนข้างดีเลยครับ ลองปรับมาสักเบอร์8ดูนะ ลองเบอร์8ดูนะ ตีง่ายขึ้นครับ เบอร์8ไหลขึ้น ถือว่าการไหลของสายนี่ทำได้ในระยะที่ผมว่าโอเคเลยครับ ตัวนี้จะเป็นเจอรี่นะตัวใหญ่นะครับ น้ำหนักค่อนข้างเยอะเลย10 กว่ากรัมเลย นะครับ ลองดู ที่เบอร์8นะครับ ถือว่าโอเคเลยลองยืนตีดูครับ เมื่อกี้ผมนั่งตีนะ ยืนตีอาจจะทำระยะได้ดีขึ้น ตัวนี้ผมใส่สายไม่เต็มด้วยนะครับนั่นนะ ได้แค่ครึ่งสปูลเองนะฮะ สายไม่มีนะ ลองเอาสายเก่ามาใส่ โอ้ โอเค ตีง่ายครับต้องบอกว่าตีง่ายเลย นะแล้วตอนที่เหยื่อลงนี้แบบ ด้วยความสัญชาตญาณเนาะเมื่อกี้ผมก็ใช้มือจับแต่จริงๆแล้วผมคิดว่า ไม่ต้องใช้มือลาเลยนะก็อย่าลืมนะครับนะช่วยกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับให้กับช่อง JACK REVIEW FISHING นะครับกับการทดสอบ Steez A วันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างพึงพอใจเลยนะครับก็เจอกันคลิปหน้านะคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีครับ